ครับเดี๋ยวไปดูฮะว่า อยู่ในระยะ ไข่ปลาแล้วนะฮะนี่ ก็อ่ากล้องโฟกัสแล้วนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ คือแล้วก็ตาก็อยู่แบบนี้นะฮะฟอร์มตาดอกประมาณนี้นะครับก็ออกมาอยู่ในระยะไข่ปลา นี่นะฮะ นี่นะครับ ดอกแน่นอนฮะดอกแน่นอนแบบนี้ อืมโฟกัสแล้วนะฮะนี่นะครับ โหล test หนึ่งสองสาม ฮัลโหล <laughs> test ไมค์ดูก่อนนะครับเพราะว่าการใช้ไมค์ไลฟ์สดนี่เสียง ก็น่าจะมีความทุ้มมีความกังวาน ถ้าฟังขึ้นมาหน่อยนะครับวันนี้วันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกส่วนที่ลงไปนะขุนซ่องหรือแก่งหางแมวเขาชะเมานะอำเภอเขาชะเมา ถือว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นที่ถูกตาต้องใจ ของตัวกระผมเองแล้วก็ของเจ้าของสวนนะครับ ครับออกดอกออกมาไม่เยอะนะออกมาไม่เยอะไม่แน่น ออกกระจายไปทั่วต้น นะครับแบบนี้ เป็นแบบนี้ นะฮะ ยังยังไม่ได้แต่งดอกนะครับ แต่ออกแบบนี้จริงๆนะตามที่ผมได้ทำให้ดูนี้นะครับ ถือว่าออกสวยมากฮะสวยมากนะครับ ออกแบบสบายๆเลยนะครับ ไม่มีการแต่งดอกดอกยังไม่ได้แต่งเลยนะฮะคือออกแบบนี้กระจายไป ไปทั่วต้นเลยนะครับกระจายไปทั่วต้นไม่ดก มากฮะไม่ทึบมากนะไม่แน่นนะครับ ดอกแบบสบายๆเนี่ยอีกต้นหนึ่ง นี่ครับ ถ้าติดอ๋อไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าร้อยลูกแล้วนะครับ นี่ฮะเห็นดอกขนาดนี้นะครับ ครับนี่คือก้าวแรกนะฮะก้าวแรกของการที่เรา เรามาทำทุเรียนนะครับ ที่ให้หลังจากที่เรา ดูแลทำใบชุดหนึ่งชุดสอง หรือชุดสามของใบนะครับแล้วก็มาสะสมอาหารแล้วก็มาทำสารเพคโค นะฮะ ก็ทำให้ทุเรียนของเรานั้นมีการออกดอกออกมาคือก้าวแรกนะครับคือก้าวแรกที่เราที่จะผ่าน ก้าวไปอีกหนึ่งก้าวหรืออีกหนึ่งขั้นตอนนะครับยังยังไม่จบนะครับเราชาวสวนเกษตรกรก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการดูแลการเอาใจใส่นะครับดอกทุเรียนของเราไม่ว่าดอกทุเรียนต้นทุเรียนหรือใบทุเรียนนั้น เป็นส่วนที่มีองค์ประกอบที่สำคัญนะครับคือต้นใบดอกผลนะครับแล้วก็ตัวเจ้าของสวนเองด้วยนะครับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากเลยนะครับการดูแลคอยเอาใจใส่นะครับทุกระยะของการพัฒนาของต้นของใบแล้วก็ของดอกจนถึงระยะของผลที่เราจะเก็บเกี่ยว นะฮะคือช่วงนั้นนะครับเงินเข้ากระเป๋าเมื่อไหร่นะครับเราถึงจะสบายใจนะฮะตอนนี้ก็คงจะต้องมามีการลงทุน ทำกันต่อไปนะฮะ ครับแล้วเทคนิคต่างๆหรือสูตรต่างๆนะครับที่ผมได้เล่าเรื่องราวไป ก่อนหน้านี้ นะครับหลายคลิปที่ทำไปตั้งแต่ระยะทำใบชุดหนึ่งชุดสองจนถึงของการที่เรามาสะสมอาหารจนถึงระยะของ ช่วงที่พ่นสารเพโคนะฮะแล้วก็มาเข้าอยู่ถึงช่วงการ การติดดอกนะครับผมก็ได้เล่าเรื่องราว ผ่านทางช่องโซเชียลไปแล้วนะครับผ่านทางช่อง YouTube ในช่องของผมเองนะครับคือช่องลุยสวนไปด้วยกันนะฮะทุกอย่างทุกสิ่งที่พูดลงไปที่แนะนำไปก็เป็นประสบการณ์ตรงจากลงไปแนะนำลงไปเป็นโค้ชลงไปดูแล นะฮะไม่ว่าจะเป็นช่วงระยะไหนๆนะครับและผลลัพธ์ออกมาก็ หนังภาพที่ผมถ่ายทำให้ดูอยู่นี้นะครับ ครับแล้วก็ทุกๆช่วงทุกระยะ ของการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นทางต้นทางใบ การสะสมอาหารนะครับหรือการลงสารเพโคผมก็ได้ทำคลิปลงไปก่อนหน้านี้ แล้วนะฮะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของทุเรียนที่อยู่ในระยะมะเขือพวงแล้วนะครับ ครับนี่นะครับที่ผลลัพธ์ออกมา ก็ดังภาพที่ผมถ่ายทำให้ดูนี้นะฮะท่านก็ไป ไปดูคลิปย้อนหลังคลิปเก่าๆได้นะครับก็ภายภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับปีนี้ผมค่อนข้างที่จะ ให้ชาวสวนนั้นลงทุนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพื่อทำทุกวิถีทางนะฮะให้ต้นทุเรียนนั้นติดดอกแล้วก็ติดผล ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับ ครับไว้ผมจะมาอัปเดต นะครับอัปเดตให้ท่านคอยติดตามชมช่องลุยสวนไปด้วยกันให้ดูอีกครั้งนะครับ ก็ช่วงนี้ก็คงคงจะประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับทุเรียนที่ ติดดอกออกไปแล้วนะครับในระยะต่างๆนะฮะ